สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็ยังอยู่กับในเกม BleachBraveSouls กันเหมือนเคยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครที่ค่อนข้างจะใหม่นะครับอย่าง ซันเงสึในร่างบังไคนะครับก็เป็นตัวละครที่ออกมาค่อนข้างที่จะใหม่เลยเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ limited นะครับซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าผมมีได้ไงผมไปได้ตอนที่เปิดตั๋ว6ดาวนะตามที่บอกไปที่ผมไปเปิดไอ้ ตู้ PVP โง่ๆที่เปิดได้อิจิโกะ5ดาวนะครับไออิจิโกะตัวใหม่นะครับไอตัวสีเขียวตัวเนี้ยนะครับผมได้ไปเปิดตั๋ว6ดาวมาด้วยนะครับตัวการันตี6ดาวซึ่งก็ออกเจ้าซันเงสึตัวนี้นะครับมาให้1ตัวเนาะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวเขากันนะครับก่อนที่จะไปดูในเรื่อง gameplay เนี่ยเรามาดูในเรื่องข้อมูล ของเขากันก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่อิจิโกะ <laughs> พูดผิดนะครับซันเงสึนะครับซันเงสึนะครับเป็นเผ่ายมทูตเป็นตัวละครธาตุจิตหรือว่าธาตุสีม่วงนะเป็นสาย skill ค่า SP ของเขาเนี่ยเริ่มต้นมาให้อยู่ที่802หน่วยนะครับซึ่งถือว่าสูงนะครับสำหรับตัวละครยุคใหม่อย่างยุคนี้นะ800 up กันแทบทุกตัวเลยนะครับเป็นตัวละครตีระยะ ประชิดนะครับตีระยะประชิดตีสีแดงนะครับ เป็นผู้สังหารอารันคาก็คือตีอารันคาแรงขึ้นคัมภีร์ที่แนะนำก็ตามที่บอกนะครับสาย skill ควรอัพ SP อันแรกก่อนเลยนะครับอันที่2จะเป็น critical หรือ Attack อะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะครับแล้วก็อันสุดท้ายควรเป็น SP เหมือนเดิมนะครับ ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill 12% นะครับยังไม่สูงสุดนะครับเพราะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 14 อุปกรณ์ที่ผมแนะนำนะครับเครื่องประดับเนี่ยก็พวกบวก SP ทั้งหลายนะครับแล้วก็ผมจะใส่เป็นบอลแม่เหล็กไฟฟ้าพันธนาการอะไรเนี่ยนะครับ มันเอาไว้ตีพวกมุดดิน ผมรำคาญนะครับพวกตัวละครมุดดินนะครับผมก็เลยใส่เจ้านี้ไปด้วยนะครับ ลิงก์นะครับลิงก์ผมใส่เป็นลด cooldown ไป2อันนะครับเพื่อที่จะรี skill ให้ไวๆกว่าเดิมนะครับแล้วก็ใส่ไอเซนไปเพื่อเพิ่มความแรงนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าตัวเขาแรงขนาดไหนนะสำหรับซันเงสึผมก็เลยใส่ ไอเซนไปด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่มีเรื่องน้ำหอมแล้วก็ คัมภีร์ก็ไม่ได้อัพมากนะครับผมก็เลยใส่ไอเซนไปเพื่อที่จะให้ ชุดเดียวมันตายให้หมดนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็เลยใส่เจ้าไอเซนไปเลยนะครับเพื่อเพิ่มความแรงเพราะเขาได้ถึง2ลิงก์ด้วยกันนะครับก็คือเพิ่มความเสียหายจาก skill 20% แล้วเมื่อเลือดเราเต็มเนี่ยทุกอย่างตีปกติทำให้ตายแล้วก็ skill แรงขึ้น 20% นะครับต่อไปเรามาดูคุณสมบัติท่าโจมตีของซันเงสึกันนะครับทุก skill ของเขามีโอกาสนะครับโอกาสเฉยๆนะครับที่ทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยอีกฝ่ายติดอ่อนแรงแน่นอน 100% นะครับ บล็อกการหลบหลีกอลังคาอลังคาไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีของซันเงสึได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ เขาจะไม่ติดแช่แข็งแล้วก็จะไม่ติดไฟไหม้ด้วยนะครับไม่ติด2สถานะผิดปกติทั้งคู่ไม่ติดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อไฟบ่อน้ำแข็งไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ ability ที่เขาได้เนี่ยเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติกับ skill อย่างละ 20 ที่มันเป็น 40 เพราะว่ามันได้จากของนะครับจริงๆข้างต้นเนี่ยเอามาให้แค่ 20 เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 40% นะครับแล้วก็ทีมปาร์ตี้นะครับเพิ่มความเสียหาย จาก skill เนี่ยยมทูตสีม่วงนะครับยมทูตสีม่วงของเราเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีจาก skill แรงขึ้น 20% นะครับ ability นี้ส่งผลทั้งทีมต่อให้ซันเงสึไม่ได้เป็นตัวเล่นนะครับเป็นตัวที่ยังไม่ได้สวิตช์ลงมาเนี่ย3ใน3ตัวเนี่ยสมมตินะครับ1 2 3นะครับ ซันเงสึยังไม่ได้เป็นตัวเล่นนะครับตัวที่2แต่ตัวนี้เป็นชูเฮนะชูเฮมันก็ ชูเฮบังไคมันก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันไอตัวนั้นก็จะได้ ability นี้เหมือนกันนะครับจะได้บวก พลังของธาตุจิตไป 20% นะครับเป็น ability ที่ใช้ทั้งทีมเพราะว่ามันวงเล็บทีมปาร์ตี้นะครับเพิ่ม hit skill เมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติก็คือติดอ่อนแรงเนี่ยติดเพิ่มไปเลย5วิแล้วเมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงก็โดนความเสียหายทุกอย่างแรงขึ้น 20% นะครับไม่ว่าจะตีปกติ skill หรือถ้าไม่ตายก็จะโดนแรงขึ้นไป 20% ลบเฉินบวก2ครั้งนะครับรวมหลบตั้งต้นเนี่ยเป็น3นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันนะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนตัวนี้มันเป็นตัวละครในเวอร์ชันในอนิเมะนะครับมันเขียนซันเงสึในร่างบังไคนะครับแต่คนอาจจะงง นะครับตอนที่ภาคไอเซนตอนที่อิจิโกะมันเข้า ไปในดาบนะครับที่มันเข้าไปคุยแล้วมันก็เจอมันก็บอกว่ามันชื่อเทสะซันเงสึเพราะว่ามันถือบังไคอยู่นะครับไอ้นี้เลยค่อนข้างไม่สอดคล้องกันนะครับ มา เดี๋ยวขอใส่ลูเคียไปเพิ่มนะครับจะใส่ลูเคียไปเพิ่มเพื่อที่จะ drop น้ำหอมเพิ่มขึ้น5อันนะครับ ลูเคีย โอเค เดี๋ยวทำไมเป็นดิจิโกล่ะ ลูเคียอยู่ไหน โอเค ก็จะไม่ใช้ partner นะครับ จงตื่น <laughs> อะไรตื่นพี่ <laughs> ตัวละครที่อยากได้เหรอ <laughs> ตื่นจากกาชา อยากได้ตัวนี้ไม่ตื่นสักทีนะครับหลับอยู่ในตู้ ซันเยสึนะครับ แต่พอในหนังสือการ์ตูนนี้ภาคไอเซนนี้มันบอกเลยนะว่ามันชื่อซันเทสะซันเยสึนะครับมันเป็นร่างบังไคอยู่หน้าก็หนุ่มลงด้วยนะครับเด็กลงด้วยแต่นี้ก็เข้าใจได้นะครับเป็นภาคของอนิเมะเนาะ มาเดี๋ยวมาดู skill กันนะครับ skill หนึ่ง อ้าวนึกว่าจะฟันไกล บิงไปข้างหน้าเนี่ย skill สอง อะไรอ่ะ ดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ดู skill หนึ่งใหม่นะครับ อ่ะ นั่นไงลิงไอเซนหาย มันดู แปลกๆอะ skill สามโอเค skill สามดีแต่ skill สองนี่ดูแปลกมากเลย skill หนึ่งก็โบราณเกิน อ๋อ skill สองคือเอาดาบชี้ไปข้างหน้ามันโดน damage ตั้งแต่เอาดาบชี้ไปแล้วครับแล้วมันก็จะมา มีอะไรระเบิดมาอีก ทีหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ชอบ skill หนึ่งเขาเลยว่ะ เอาตัวนี้ไม่โดนเหรอ อ๋อเบาลงเลยนะครับลิงไอเซนหายดู skill สองใหม่นะครับ เห็นไหม ว่ามันเหมือน skill หาย โอ้เลือดไม่เต็ม เฉียดไป เอาจริงๆก็แรงอยู่นะก็แรงอยู่ตัวนี้แรงใช้ได้เยอะนะครับ แต่ผมไม่ชอบ skill หนึ่งนะครับอ๋อลืมไปผมมีตีมุดดินนี่หว่าลืมไปได้ไงเนี่ยเอ้ย skill 3มันก็ไกลกว่า ระยะมันก็กว้างกว่าที่ตาเห็นนะ skill 2อะ เดี๋ยวลองอยู่ไกลๆดูแล้วลองปล่อย มันกว้างกว่าที่ตาเห็นนะครับมันกว้างกว่าที่ตาเห็น แอนิเมชันมันดูแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ลองอยู่ตรงนี้ เชิญมาก่อน ลองดูนี่ อ๋อก็ใช้ได้ระยะก็ไม่แย่นะครับไกลกว่าที่ตาเห็นนะครับ โอเคระยะโอเคนะครับระยะโอเคแค่ ท่ามันดูแปลกๆเฉยๆฉันไม่ตายเลยแล้วกันโอเคเลือดเต็มนะครับได้ ability ไอเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูความแรงถ้าไม่ตายกันอันนี้เขา killer ด้วยนะมันเลยตีแรงมากเลยตอนนี้
行くぞ一号。
ไปกันเถอะอิจิโกะ
月が天章。
แล้วไหนอิจิโกะ โอ้แรงนะครับไม่แปลกที่แรงนะครับเพราะว่า เขาโดนผลของ ability ไปเต็มๆเลย
大丈夫だ。
นะครับอย่างแรกเลยนะครับคือเขาบวก ความเสียหายนะครับ จากธาตุจิตเนี่ย 20% นะ มันก็บวกไปละแล้วก็เมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงใช่ป่ะมันก็จะโดนทุกอย่างแรงขึ้นอีก 20% ซึ่งไม้ตายเขาเนี่ยตั้งแต่ฮิตที่1เลยนะครับบอสจะติดอ่อนแรงเนาะแล้วฮิตต่อไปเนี่ยมันก็จะโดนแรงขึ้น 20% แล้วก็มีลิงก์ไอเซนที่บวกความเสียหายจาก skill แล้วก็ เมื่อเลือดเต็มบวกทุกอย่างรวมทั้งไม่ตายไปด้วยนะครับเขาก็โดนแบบเต็มๆไปเลยนะครับก็ไม่แปลกใจที่ทีเดียวตาย นะครับและอีกฝ่าย
痛いのだ。
ติดเผ่าอลันคาด้วยนะครับเอาจริงๆก็เก่งนะเก่งแค่ท่ามันดูงงๆไปหน่อยนะครับท่าแอนิเมชันมันดูแบบ ดูเหมือนแบบไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเหมือนแบบ <laughs> นะครับก็ใช้ได้ตัวนี้ไม่ได้ใช้ได้เก่งผมมองว่าเก่งตัวนี้เก่งเก่งแต่ผมชอบ ชูเฮมากกว่านะครับชูเฮบังไคผมว่าตัวนั้นมันก็เด็ดเด็ดกว่านะครับเอาจริงๆมันก็ใกล้เคียงกันแต่ผมชอบชูเฮมากกว่านะครับ มัน limited ด้วยแหละ แล้วความเก่งความกว้างชูเฮผมให้ชูเฮมากกว่านะผมชอบท่าหนึ่งชูเฮมากกว่าตัวเนี้ยเพราะตัวนี้มันฟัน2รอบเนาะชูเฮมันแค่ม้วนไปทีเดียวนะครับผมอยากถ้าเกิด ท่าโบราณแบบนี้ผมอยากให้มันแบบแค่พุ่งไปทีเดียวก็พอไอ้มันพุ่ง2รอบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้ได้ตัวนี้มันเก่งแหละนะครับไม่แย่เลยเจ้าซันเงสึตัวนี้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับมันไม่ใช่ limited มันมีสิทธิ์ออกจากตั๋วนะครับใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวก็ได้เองไม่ต้องไปตามหานะครับเดี๋ยวมันก็ออกมาเองนะครับ ผมนี่แบบมาเป็นก้อนเลยนะ <laughs> โมเดล โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ซันเงสึนะครับในร่างบังไคนะครับ จากภาคดาบฟันวิญญาณนะภาคมุรามาสะนะครับก็ สามารถหาเขาได้จากตั๋วฟรีทั่วๆไปเลยนะครับคุณสามารถหาได้เลยนะครับอาจจะมีสิทธิ์ออกจากดุลเลทด้วยนะครับอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันผมไม่มั่นใจว่าไอ้พวกดุลเลทเนี่ย มันนับตัวละครตั้งแต่ ช่วงไหนถึงช่วงไหนนะครับแต่ถ้าเกิดมันนับจนถึงล่าสุดก็ มีสิทธิ์ออกนะครับก็โอเคนะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณคนที่สนับสนุนคนที่ donate ผมด้วยนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนผมก็สามารถ donate กันเข้ามาได้นะครับไว้พบใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ